สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะ FC ครับ สงสารผู้ใหญ่บ้านเนาะ ต้องนำเรียนว่า รู้สึกสงสารผู้ใหญ่บ้านครับ ที่ไปบ้านทีไร ไม่เจออีดำสักทีหนึ่ง อีดำก็ไม่ยอมแวะหาผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไม่ยอมแวะหาผู้ใหญ่บ้าน ขับรถหนีผู้ใหญ่บ้านอยู่เรื่อยเลย เมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านก็หนีไปผู้ใหญ่บ้านเข้าไป อีดำขับรถหนีไปทำบุญกฐินนะครับ ขับรถหนีไปทำบุญกฐิน แล้วก็เกือบเกิดอุบัติเหตุ หนีครับ ขับรถหนีผู้ใหญ่บ้านเกือบเกิดอุบัติเหตุ เกือบรถตำตูดนะครับ รถเกือบตำตูด เกือบไปตำตูดรถเขาพูดผิด อ่ะย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่ชนิยายนะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง กาลครั้งหนึ่งเมื่อเช้ามานี้ ผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งณดาวอังคาร ผู้ใหญ่บ้านสี่กอ ได้เดินทางนะครับ เพื่อที่จะนำสารนะครับ จากทางกรมบ่อน้ำมันนะครับ ไปสื่อถึงนะครับ ไปสื่อถึงนะครับ แล้วก็ว่าดำจะเข้าสู่ระบบเสียค่าปรับ หรือจะไม่ให้เขาตรวจสอบ ถ้าไม่ให้เขาตรวจสอบเขาก็จะดำเนินคดี เพราะว่าหลักฐานเราค่อนข้างที่จะแน่นอยู่แล้วนะครับดำก็รู้ก็เลยไม่อยู่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านน่าสงสารผู้ใหญ่บ้านนะครับ ดำไม่รักผู้ใหญ่บ้านเก่าแล้ว ไม่รักผู้ใหญ่บ้านสี่กอแล้ว ไปทีไรก็ไม่เจอบ้านขับรถหนีออกจากบ้าน จนจะไปตำตูดรถเขา เมื่อเช้านี้ก่อนไปทำบุญนะครับ แถมดำยังใจร้ายฆาตกรรมนะครับ ใจร้ายนะครับท่านก็จะพูดยังไงอะคือสงสารผู้ใหญ่บ้านนะที่มีลูกบ้านไม่ให้ความร่วมมืออย่างเงี้ยนะสิครับ ตอนแรกก็บอกรักเขารักเขา ตอนเขาไม่ช่วยเหลือก็ไม่ยอมรักเขา แถมยังไปว่าเขาอีก ผมก็เลยสะเทือนใจแทนผู้ใหญ่บ้านเนาะนะครับ ก็เลยสะเทือนใจแทนผู้ใหญ่บ้านที่ มีลูกบ้านแบบเนี้ย นะครับลูกบ้านแบบนี้เราไม่ควรที่จะ ยิ่งมาพูดใส่ร้ายผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ คือผมมาทุกข์ใจมากเลยว่า งานเนี้ย น้องดำเราเสี่ยง น้องดำเสี่ยงมีคดีเพิ่ม นะครับคือคดีเนี้ยถ้ามอบอ่ะ มันก็แค่เสียค่าปรับ แต่ถ้าสู้อ่ะก็ต้องสู้กันบนศาล ใช่ปะแต่อีเนี้ยมันมอบอยู่แล้วล่ะมันมอบอยู่แล้วแหละ แต่ก็ต้องลีลาก่อนไง คือก็ต้องกวนตีนก่อนอ่ะ ก็ต้องกวนตีนใส่ผู้ใหญ่บ้านก่อน ใส่กรมบาดาลก่อนอะไรเงี้ยก็ต้องกวนตีนอ่ะ ใช่ปะ คือนางมอบอยู่แล้วแต่นางลีลานางกวนตีนไง ใช่ปะ ผู้ใหญ่บ้านไปหาอะไรเงี้ย ก็ ไม่อยู่ขับรถหนีบ้างอะไรบ้าง ไม่ยอมเปิดประตูให้ผู้ใหญ่บ้านบ้างอะไรเงี้ย คือ มีพฤติกรรมแบบว่า หลบหนีอ่ะ มีพฤติกรรมที่ขัดขืนนะครับก็นำเรียนไปถึงหัวหน้ากรมบ่อน้ำมันนะครับจังหวัดด้วยว่า ดำขัดขืนผู้ใหญ่บ้าน ไม่อยากเจอผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปหา นะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากด้วย เพราะว่าดำมีพฤติกรรมที่หัวรุนแรง แล้วก็ก้าวร้าวตามที่ลูกน้องท่านโดนอ่ะ ลูกน้องท่านโดนด่าข้ามกำแพงเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้ไอ้พี่ครับผมสงสารผู้ใหญ่บ้านนะ ไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไง ได้รับคำสั่งมาจาก นะครับ กรม บ่อน้ำมัน นะ ด่วนด้วย นะครับนี่ก็ผ่านไปหลายวันแล้วถ้ามันไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน นะครับ เราเจอกันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านเก่าครับ ก็เข้าไปแล้วก็กรุณาใส่เสื้อเกราะด้วย แล้วก็เข้าไปแล้วก็กรุณา มีหนังสือไปหามันด้วย ต้องทำหนังสือไปหามันนะครับเพราะว่า เขาเส้นใหญ่ นะครับเขาเส้นใหญ่ นะครับเขามีอิทธิพลนะครับจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะผู้ใหญ่งานเข้านะ ถ้าผู้ใหญ่ไปบ้านมันสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย จริง ผู้ใหญ่งานเข้าเลยนะ จะไปก็ต้องมีพยานไปด้วยนะตามที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย ผู้ใหญ่จะเข้าไปต้องมีพยานไปด้วยเอาผัวไอ้ทู่เข้าไปด้วย เดี๋ยวไม่เอาผัวไอ้ทู่เข้าไปเดี๋ยวผู้ใหญ่งานเข้าเลยนะ นี่ผมต้องนำเรียนผู้ใหญ่ตามนี้นะ ด้วยความที่เป็นห่วงผู้ใหญ่นะ นะครับเพราะว่า เล่นกับคนเหลี่ยมอ่ะ ต้องระวัง นะครับ อีนี่เหลี่ยมทุกดอก นะครับเหลี่ยมทุกดอก แล้วบอกว่าเข้าระบบ นะครับเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าถูกต้อง นะครับนี่คือสัญญาณของอีดำนะครับรีบร้อนรนครับเมื่อเช้ากลัวผู้ใหญ่บ้านจะมาหานะครับตอนเช้า นะครับเพราะผู้ใหญ่บ้านต้องเคลียร์เรื่องในชุมชน <coughs> ต้องเคลียร์ช่วงเช้า แล้วต้องเคลียร์ชุมชนก่อนออกไปทำงาน อีดำมันก็รู้ไงก็เฉยฉวยโอกาสออกไปทางกฐินก่อน ออกแต่เช้าเลย เห็นไหมครับ นะครับมันก็รีบจน ขับรถชนตูดเขาอะนิดเดียวจริงๆนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับทุกท่าน แต่ตอนนี้ ผมกังวลแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่า จะทำยังไง จะเข้าไปหามันยังไง จะเข้าไปคุยกับเขายังไง นะครับแล้วก็ จะหาทางออกยังไง นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ หนักใจผู้ใหญ่บ้านครับผมเข้าใจผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านก็ นะครับ มันไม่รักท่านแล้ว มันไปรักผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แล้ว นะผู้ใหญ่บ้านหลังใหม่ นะครับส่วนความดีที่ผู้ใหญ่บ้านคนเก่า บ้านหลังเก่าทำให้ มันไม่เคยเห็นค่าครับ ไม่เคยเห็นค่าแล้วก็ไม่เคยเห็นหัว นะครับไม่เคยเห็นค่าก็ไม่เคยเห็นหัวก็ ดีครับ <coughs> ผู้ใหญ่บ้านลองให้ <coughs> ผู้ช่วยจอร์จเข้าไปดิ ลองให้ผู้ช่วยจอร์จเข้าไปก็ได้ ถ้าไม่ว่างไงก็ลองดู <laughs> ลองดูนะFC ครับ EP นี้นะก็โอเคนะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านสี่กอนะทุกท่านเนาะ จุ๊ๆ